ไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมอยากจะพูดคุย ถือว่าเป็นคลิปตั้งหลักแล้วกันนะครับ สำหรับครับแฟนบอลไทยหรือว่าครอบครัวฟุตบอลไทยที่ติดตามช่องผมมาตลอด และมีความเข้าใจ ในแนวทางนะครับที่ผมทำช่อง คลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยครับเกี่ยวข้องกับเรื่องฟุตบอลไทยที่สำคัญมากนะครับสำคัญมาก ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ความจริงแล้วนะครับฟุตบอลไทยเราเนี่ยกำลังมีพัฒนาการขึ้นมาดีนะครับถือว่าใช้ได้เลยในมุมมองที่ผมเห็น นะครับแต่ว่า อย่าเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวผลการแข่งขันนะ ผลการแข่งขันต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดเล็กเนี่ย ที่เราได้รับชัยชนะหรือ มีการแข่งขันที่เราแพ้ตกรอบอะไรก็ตามแต่จุดเหล่านั้นไม่ใช่จุดที่ผมมองครับ จุดเหล่านั้นเป็นจุดที่ผมคิดว่า ฟุตบอลเนี่ยมีแพ้มีชนะได้ถึงจะแพ้สามรวด สามนัดรวดนะ เช่นเดียวกันกับ ทีมยูยี่สิบสามเราที่แพ้ แต่ทำไมล่ะครับผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผมพอจะมองเห็นอนาคตเห็นที่มาที่ไปนะ ว่าการเล่นแบบนี้ มันสามารถมีอนาคตสามารถต่อสู้กับระดับเอเชียได้คือทางบอลนะดูนิดเดียวก็รู้ครับ แล้วก็อิชิทำทีมทำไมผมคิดว่ามันมีอนาคตสามารถไปได้ เรื่องแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ อาประสบการณ์ในการมองนะครับแล้วก็สัมผัสที่เราสัมผัสได้ ฟุตบอลจริงๆนะถ้าเป็นฟุตบอลที่จะถึงไปไปถึงระดับเอเชียระดับโลกได้เนี่ย มันรวมไว้หมดครับทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ ฟุตบอลนะครับมันก็คล้ายๆกับวงออร์เคสตรานี่แหละ นะครับว่าเวลาบรรเลงออกมาแล้วเนี่ย มันได้หรือเปล่า นะครับเพลงที่ดีทำไมเพลงบางเพลงไม่ดังเพลงบางเพลงมันมันฟังแล้วมันดูดี ไม่ดังก็ไม่เป็นไรขอให้มันดูดีมันยกระดับขึ้นนี่เราถึงใช้คำว่าการยกระดับขึ้นไงครับ ทีนี้ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเราทีมนี้นะครับที่เพิ่งแข่งขันไปเมื่อคืนนี้ ไอ้ส่วนผลแพ้ชนะผมไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่าน้องๆเล่นกันเต็มที่แล้วแล้วก็ใช้ศักยภาพเต็มที่ นะครับถึงแม้ว่าจะได้นักเตะ จากแมนยูนะครับอย่างซินวาแม็กเซสนะครับมาช่วยทีม ก็เล่นได้นะครับในขอบเขตที่น้องสามารถเล่นได้ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ก็ขอนะครับให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะ ในการแข่งขันแต่นะครับสิ่งที่ผมมองนะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องแพ้เรื่องชนะหรอก นะครับอย่างที่ผมบอกครับ ยู ยี่สิบสาม แพ้สามนัดนะทำไมมันมีความรู้สึกดีในใจลึกๆนะ ทำไม ยู สิบเจ็ด แพ้สองนัดนะครับยัง ถือว่ายังสามารถทำประตูคู่แข่งขันได้ทุกนัดทำไมผมมีความรู้สึกว่ามันดูแล้วมันรู้สึก อ่าเศร้าๆใจนะเพราะว่าทีม ชุด ยู สิบเจ็ด เนี่ย มันเป็นชุดที่เป็นเหมือนตัวแทนฟุตบอลไทยนะ ตรงจุดไหนครับตรงจุดที่ว่าทาง สมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยคัดเลือกตัวเข้ามานะครับโค้ชเจเด็ดมีลาภดูแลคัดเลือกตัวมา ทางสมาคมฟุตบอลสนับสนุนเต็มที่ทางด้านฝ่ายเทคนิคไม่ว่าจะเป็นคุณตุ๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านดรชาญวิทย์นะครับให้ความสำคัญกับชุดนี้ พูดง่ายๆว่า ยู สิบเจ็ด เนี่ย เปรียบเสมือนนะครับ หน้าตาที่เป็นเผยโฉมหน้านะครับของ วงการฟุตบอลไทยหรือสมาคมฟุตบอลไทยทั้งสมาคมเลย นะครับเพราะว่าเป็นทีมของสมาคมและทุกอย่างเนี่ย support ลงมาเต็มที่จากทางฝ่ายเทคนิคของสมาคม ทุกอย่างมันปรากฏออกมาให้เราเห็น ผลการแข่งขันนะจะแพ้จะชนะเนี่ยผมไม่ได้มองนะอย่าเข้าใจผิดว่าผมมองผลการแพ้หรือชนะ แต่การที่ผมเห็นน้องๆนะยัง มีการจับบอลนะ แล้วก็มีการเล่นนะครับในลักษณะที่ อ่า มันไม่เหมือนทีมญี่ปุ่นเล่นนะ มันไม่เหมือนทีมอุซเบกิสถานเล่น แต่เป็นการเล่นที่ใช้จังหวะที่มากเกินไปนะครับบางจังหวะถ้ามากเกินไปแล้วมันได้ผลไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามากเกินไปแล้วมันกลายเป็น เป็นการเล่นบอลที่ที่ไม่ถึงระดับมันนะ มันก็เหมือนกับวงออเคสตรา ที่มีเสียงไวโอลินแทรกออกมานะครับในจุดที่มันไม่ควรมีตัวโน้ตตัวนั้นนะ นะครับแน่นอนครับมันไม่ใช่การแต่งเพลงของ บาคหรือว่าบีโธเฟนแน่นอน แต่มันเป็นการ มันเป็นการเขียนตัวโน้ตเนี่ยของ ของเอ่อนักแต่งเพลงนะครับ หรือคีตกวีที่ที่ยังมือไม่ถึงอ่ะ ที่ที่มันไม่มันมันไม่สามารถจะขึ้นเวทีใหญ่กับเขาได้ นะผมเห็นจุดนี้มากกว่านะ ผมต้องบอกครับว่า ฟุตบอลมันเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ ในขณะที่ทีมอย่างซาอุดีอาระเบียหรือว่าอุซเบกิสถานเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีเสียงมีเสียงเชลโลนะหลุดออกมาบ้างนะออกออกนอกกรอบบ้างที่มันไม่กลมกล่อมแต่อย่างน้อยมันมันก็อยู่อยู่ในแถวโน้ตนะแถวคอร์ดนะ มันมันยังอยู่ในในสไตล์เพลงที่มันใช่มันมันยังอยู่ในกรอบที่ ถึงว่าเชลโลหรือว่าเป็นไวโอลินจะหลุดออกมาหน่อยนึง มันก็ยังอยู่ในคีย์เดิมอะ แต่ฟุตบอลไทยของเราเนี่ย นะครับมันมันกลายเป็นเป็นหลุดออกมาแทรกออกมาแล้วมัน มันกลายไปไปคนละคีย์ ไม่มีความหมาย นะถ้าเป็นการเป็นการแต่งบทกลอนหรือแต่งกวีนะ นะครับถ้าเป็นการเขียนกวีก็คือกลพาไป เล่นแบบกลพาไปซึ่งมันไม่มีลำหักลำโค่น นะครับไม่มีลำหักลำโค่นจุดนี้มันบอกบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมครับไอ้ที่ที่ผมบอกว่ามันน่าตกใจคือ ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมของสมาคม ฝ่ายเทคนิคลงมาดูแลอย่างใกล้ชิด ของสมาคมนะครับ และนะครับมีความหวังมากในการที่จะ ไปฟุตบอลโลกนะครับ และเวลาฝึกซ้อมเวลาอุ่นเครื่อง เวลาตัดตัวนักเตะ เป็นความลับทั้งสิ้น แฟนบอลไทยไม่มีสิทธิ์รู้ได้เลยได้แต่ตั้งความหวังนะ ผมเป็นช่องนะผม ผมผมก็ต้องให้กำลังใจผมก็ต้องช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนดูเยอะๆนะครับ แต่พอเรามาดูแล้วนะเราเราไปประกาศหน้าหน้าโรงหนังว่านี่นี่คือออเคสตราชั้นดีนะ ของของสมาคมของเราซึ่งเตรียมการมาอย่างดีมีความพร้อมสูง และมีสถิติในการนะครับเล่นอยู่ที่ต่างอำเภอนี่เล่นดีมาก นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เราเล่นต่างอำเภอจริงครับแต่ตอนนี้เรามาขึ้นนะครับหอประชุมแห่งชาตินะ เราเรามาเล่นในระดับสากล ความจริงแล้วเราต้องรู้ว่าสถานที่ที่เรามาเล่นตอนนี้มันมันคือหอประชุมใหญ่ซึ่งซึ่งมันคนดูมันมันก็แตกต่างนะจากจากที่เราเคยเล่นมาเนี่ยซึ่งเราเราเคยทำผลงานได้ดีนะในในในตอนเราเล่นอยู่ในอำเภอ ปรากฏว่า ทีมงานของเราเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้เลย นะครับเราไปดึง นักไวโอลินเราไปดึง สมนายท่านนายกดึง นักเตะหรือว่าใครมาจากสโมสรใหญ่ๆเข้ามานะทางทางผู้ควบคุมวงหรือวิทยากรหรือว่าผู้ผู้จัดการวงเนี่ยก็ก็ไม่เอานะ ก็คือเราเราพร้อม และทีนี้เนี่ยพอเปิดการแสดงแบบแบบเราไม่ได้เห็นการซ้อมเลยอะ มันเป็นสิ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะทำไมเล่นแหกคีย์กันแบบเนี้ย ทำไมทำไมเวทีใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ กับกับฟอร์มการเล่นนะแพ้ไม่เป็นไรครับอันนั้นผมไม่ได้มองนะ นี่แหละครับเป็นจุดสำคัญนะ ทีนี้นะครับโค้ชอย่างนิชิกายะเนี่ยทำไมทำทีมยูยี่สิบสามออกมาแล้วแพ้สามนัดรวดนะในการแข่งขันโดฮาครับ ทำไมแฟนบอลส่วนส่วนส่วนมากเลยนะครับเยอะเลยที่มีความรู้สึกดีพอใจ ว่าเล่นสไตล์นี้มันมีอนาคต ผมเชื่อนะว่าแฟนบอลไทยทุกคนเนี่ย ไม่ได้มองมองฟุตบอลไม่เป็นนะดูบอลเป็นกัน รู้ว่าเล่นแบบนี้แหละมันจะมีอนาคตและมันสามารถต่อยอดไปสู่ระดับเอเชียได้คือสามารถไปไปทาบรัศมีกับเกาหลีญี่ปุ่นได้ในอนาคตแน่นอน มันขาดแค่ว่าต้องเติมตัวผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงให้ทางนิชิกายะมากกว่านี้ ตรงนี้ต่างหากครับผมจะบอกว่าแพ้ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันดูดีมีอนาคตถ้ามันเล่นไม่แหกคีย์ ถ้ามันเล่นเหมาะสมกับเวทีที่เล่น จุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญนะ ดังนั้นนะครับมีเพื่อนหลายๆคนบอกว่าทำไมเราไม่เอา ยู ยี่สิบนะที่บุรีรัมย์คืนมาให้กับ ยู สิบเจ็ดเนี่ย ทำไมเราไม่ใช้ระบบเดียวกันทั้งทั้งระบบเลย นะครับจริงๆแล้วนะผมบอกไปเลยครับว่าตอนนี้เราเล่นผิดเวทีแล้ว นะครับ ยู ยี่สิบ กับ ยู สิบเจ็ด เราเล่นผิดเวทีแล้วโดยที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นทีมของคนคนไทยทั้งชาตินะ สมาคมต้องรู้เรื่องนี้ด้วยแล้วก็คนไทยนี่มีความมุ่งหวังนะ ที่อยากจะเห็นฟุตบอลเราพัฒนาไปแบบอุซเบกิสถานพัฒนาไปแบบซาอุดิอาระเบียพัฒนาไปแบบจีนนะครับพัฒนา เยาวชนเราอยากให้พัฒนาขึ้นมาแบบญี่ปุ่น ซึ่งเขาสามารถขึ้นเวทีใหญ่นะในระดับโลกได้ขึ้นเวทีใหญ่ในระดับเอเชียได้ นะครับตรงจุดนี้มันต่างหากครับที่เรามุ่งหวังจะแพ้จะชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่นะครับถ้าเกิดเราเอาฟอร์มการเล่นแบบยูยี่สิบสามหรือนิชิกายะมาเล่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะแพ้ มันก็ยังมันก็ยังดูว่าเป็นเป็นวงออเคสตราที่แต่งโดยบาร์คบีโธเฟนนะถึงแม้ว่าคนเล่นเนี่ยจะจะยังต้องพัฒนาไปอีกในฐานะเป็นเยาวชนเราก็ยังเข้าใจได้ ว่าคนสีไวโอลินเรายังไม่เก่งนะ นะคนเล่นอ่า อ่าเครื่องต่างๆนะพวกฟุตพวกอะไรก็ก็ถือว่าเป็นเยาวชนอยู่อาจจะเล่นไม่เก่งแต่ตัวโน้ตที่เขาเล่นน่ะมันถูก ตัวโน้ตที่เขาเล่นน่ะมันมีสไตล์อ่ามีระดับนะมันมีสไตล์ คำว่าสไตล์เนี่ยผมต้องบอกว่าการทำฟุตบอลเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องมันต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ มันมันมันจะต้องมีมีคนมองเกมอย่างอย่างทะลุปรุโปร่ง นะครับ คือคือคือต้องเป็นของจริงอะในการมอง ถ้าถ้ามองตรงจุดนี้ได้มันจะสามารถคุมคุมคุมทั้งหมดได้ในในโทนของมันเนี่ย ว่าฟุตบอลของทีมชาติไทยเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้มันเหมาะสมกับเด็กเรานะเด็กเราเป็นเด็กญี่ปุ่นนะ มันมันต้องใช้แท็กติกแบบนี้นะแล้วมัน มันจะต้องประสานเข้าไปกับแท็กติกสากลสามารถต่อสู้กับวิธีการลาก ของซาอุดิอาระเบียต่อสู้กับวิธีการ ใช้แรงกระแทกและมีการเล่นในลักษณะเหมือนอุซเบกิสถานได้ มันจะต้องสามารถจัดการกับบอลเล่นเร็วนะแล้วเขา press เก่งเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นได้ คือคือมันจะต้องตามให้ทันเหมือน Japan Way เขาพยายามศึกษาและความเคลื่อนไหวของฟุตบอลนะครับว่าทีมชั้นนำในโลกใบนี้เนี่ย ในแต่ละปีแต่ละเดือนเขาพัฒนาไปถึงไหนเขาจะปรับปรุงเทคนิคเขาตลอด จุดนี้นะพอปรับปรุงเทคนิคแล้วเนี่ยระบบโค้ชมันต้องสอดรับ และเราต้องหานักเตะที่มีคุณภาพพอที่จะเล่นตามเทคนิคนี้ได้เข้ามา support ตลอดเวลา นี่เขาเรียกว่าเล่นตามตัวโน้ต สากลนะนี่นี่เขาเรียกว่าเล่นเล่นเล่นบอลแบบมีคลาส แต่นะครับ เด็กสิ่งที่เด็กเรานะยูสิบเจ็ดเล่นไปเมื่อวานเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะ ดนุพลบุภามีการ turn บอลนะ แน่นอนครับครึ่งแรกอาจจะมีการผิดพลาดนะไปเล่นบอลหลายจังหวะโดนตัดโดนอะไร แต่พอน้องเขา turn บอลได้เขาแทงบอลได้ก็ถือว่ามีมีทักษะความสามารถครับ ดีนะณัฐกิจโพสีใช้ได้เลยถือว่าพัฒนาต่อไปได้ถึงระดับสูงเลย แต่ทีนี้มันตันตรงไหนรู้ไหมครับมันตันตรงเราไม่รู้ว่าจะไปยังไงไงคนเขียนโน้ตเราเขียนโน้ตระดับสูงขึ้นไปอีกไม่ได้ เราเขียนโน้ตได้แค่มันเหมือนดนตรีพื้นบ้านเราที่มันมีโน้ตตัวเดียว มันเป็นลักษณะเหมือนเมโลดี้แต่พอจะเข้าเป็นวงออเคสตราเราเราไม่สามารถจะทำตัวโน้ตให้มันให้มันดูดีกว่านี้ได้ จุดนี้เองครับเป็นจุดที่มันต้องมี สภาพแวดล้อมของการเล่นและโค้ชที่เขาเรียนรู้มาในระยะเวลาหนึ่งนะที่จะทำให้ผู้ที่ควบคุมวงหรือผู้ที่เขียนโน้ตเหล่านี้เนี่ยผู้ประพันธ์เนี่ย สามารถทำได้ดีถึงขั้นระดับที่เป็นที่ยอมรับและสามารถต่อสู้กับยุโรปต่อสู้กับเอเชียระดับท็อปได้ ญี่ปุ่นเขาพัฒนามา ยี่สิบ ปีเนี่ยเขามุ่งมั่นมากกับเรื่องนี้แล้วเขาโฟกัสถูกที่ด้วย แต่ของเราตอนนี้มาพูดกันถึงเรื่องแพ้ชนะแพ้หรือชนะเสียหน้าหรือไม่เสียหน้าชนะมาเราบางทีนะเราไปชนะมาแบบ แบบเอ่อเป็นรูปแบบที่ยังไม่สวยงามเราก็ดีใจแล้วเราคิดมันดีแล้วแต่ความจริงแล้วนะครับ การทำทีมแบบอิชิเนี่ยเขาเล่นตัวโน้ตมาถูกต้องนะ เขาเล่นตัวโน้ตมาถูกต้องแล้วเขารู้ว่าทรัพยากรมีน้อย แล้วเขาก็ใช้ทรัพยากรเดิมๆเพราะว่าทรัพยากรตัวนี้แหละจะทำให้ตัวโน้ตเขาไม่แหกคีย์ อิชิใช้แบบนั้นมาตลอดนะและแล้วถึงวันนี้นะที่ผมพูดกำลังพูดตอนนี้ว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราจะเติมเขี้ยวเล็บนะครับอย่างเอราวัณกาดิเย่จูดเบลเติมอย่างพีรวัตรฟินบาวเข้ามาในทีมหรือแม้กระทั่งนะต่อไปเราจะดึงซินวาแม็กเซสเข้ามาในอนาคต จุดเหล่านี้ต่างหากครับที่นะครับ เราจะต้องเร่งอัตราเร่งขึ้นไม่ใช่รีบร้อนนะ แต่มันมีความจำเป็น เพราะว่านักเตะอย่างสุพนัทเหมือนตาพี่เจชนาทิพย์นะครับนักเตะอย่างนิโก้นิโคลัสมิเกลสันเนี่ยเขาแบกทีมไม่ไหวแล้วครับ การแบกทีมนานๆนะโดยที่ทีมไม่มีความ ทีมไม่ balance นะ ไปนานๆนะ นะครับอิชิอดทนได้ เพราะเขาเป็นคนญี่ปุ่น แฟนบอลอย่างผมอดทนได้ แต่สุพนัทเหมือนตาหรือ นักเตะที่อยู่ในทีมหลายคนเนี่ยแบกนานๆอาจจะอดทนไม่ได้ก็ได้ เผลอๆนะเราเราเราจะเสียนักเตะที่เป็นฝีเท้าดีๆอย่างสุภโชคสารชาตินะ จะมีอาการ drop ขึ้นนะเพราะมันแบกเกินไป ทีมมันไม่สมดุล นะครับเพราะนักเตะในทีมเนี่ยมันมี sense ไม่เหมือนกันนะ sense ฟุตบอลต่างกัน มันไม่กลมกล่อมนะถึงแม้โน้ตโน้ตของอิชิจะดีขนาดไหนแต่ศักยภาพผู้เล่นมันไม่ได้นะ มันก็เป็นอย่างที่เราเห็นครับไม่สามารถจะทำเกมในส่วนที่ควรจะเป็นได้ ดังนั้นประเด็นประเด็นของบอลไทยตอนนี้นะครับ บอลในรุ่นเยาวชน ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด เนี่ย ผมคิดว่านะน่าจะใช้ทีมงานของอิชิและนิชิกายะ จะเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับหรือจะดึงเข้ามาเสริมอย่างยุกิริชาร์ดเนี่ยเข้ามาผนึกกำลังกันและทำเป็นระบบเดียวกันทั้งหมดเลย นะครับเอาคนที่เขียนโน้ตเป็นมา ส่วนส่วนโค้ชไทยเราเนี่ยไม่ใช่ไม่เก่งนะ ก็เก่งครับแต่เก่งในลักษณะทำบอลภายในประเทศของเราซึ่งซึ่งเขาเล่นในลักษณะเล่นแบบแบบพิณสายเดียวหรือว่าเล่นแบบอะไรที่ที่ฝรั่งไม่เห็นละทึ่งอ่ะ เป็นเป็น เป็นพื้นที่ไปนะครับเป็นเป็นดนตรีพื้นบ้านไป แต่ส่วนที่จะไปแข่งขันกับชาวโลกเขาอ่ะเราต้องใช้ผู้ที่เขียนโน้ต นะครับในระดับระดับโลกหรือระดับ สากลมาเล่นนะครับและที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องจ้างญี่ปุ่นก็ได้ผมเชื่อนะโค้ชอย่างนี้โค้ชซิโก้ทำได้ ทำได้เลยนะครับ คนไทยเรามีเก่งเยอะครับเพียงแต่ว่าสายตาคนที่เลือกต้องแหลมคม และสำคัญที่สุดคือ ฝ่ายเทคนิคของฟุตบอลไทยจะต้องมีวิสัยทัศน์ครับ จะต้องเห็นแล้วตรงนี้จุดนี้เนี่ยซ้อมไปเนี่ยโอ้โหมันเป็นประเด็นนะเนี่ยให้ให้เด็กจับบอลแบบแบบนี้เนี่ยถ้าไปเจอบอลบอลเชิงสูงอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเรียบร้อยเลยทำไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนตัวโน้ตครับถ้าเล่นแบบนี้มันแหกโน้ตแล้วเนี่ยมันไม่ไปกับเพื่อนแล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยน แล้วพอมาถึงจุดนี้จุดที่ต้อง slow นะสมมุติเราได้ซินวาแม็กเซตมาเนี่ยโอ้โหตรงนี้ slow เนี่ยสำคัญตัวนี้เราต้องชนะเขาเนี่ยเราจะต้องเตรียมแผนรองรับไว้ล่วงหน้าต้องคิดระดับนี้ครับต้องคิดซับซ้อนมากๆเลยในการเตรียมแผน ท่านเห็นทีมชาติซาอุดิอาระเบียไหมครับเมื่อวานเนี่ยโค้ชชาวบราซิลครับเขาไม่เฟ้อฟ้านะ ถึงแม้ว่าเขาเล่นกับเรามาเรื่อยๆท่านรู้ไหมครับว่าเขาอ่านเราขาดเลย เขารู้ว่าไอ้ตรงวิงแบ็กฝั่งขวาเรามีปัญหาเนี่ยเขาเขาเจาะตรงนั้นแหละครับ แล้วเรายังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิม นะแล้วถึงแม้ว่าบอลเขาจะไม่โยนยาวนะแต่เขาใช้วิธีความเร็วและใช้ทักษะความสามารถ และในช่วงเวลาตั้งแต่ หกสิบเจ็ดสิบ นาทีเป็นต้นไปถึง เก้าสิบ นาทีเขารู้ว่าเราหมดแรง เขาส่งตัวผู้เล่นที่เขาเก็บไว้นะเป็นตัวผู้เล่นที่มีสรีระรูปร่างกล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยลงไปบทขยี้เราเห็นไหมครับเราเสียประตูสองประตู เขาทำได้ตามเป้าเขาคือเขารู้ว่าเขารู้ว่าเขาจะสโลว์ยังไง เขารู้ว่าเขาเตรียมการไว้ยังไง นะครับหนึ่งสองสามสี่ จุดนี้เนี่ยนะครับมันมันเป็นแผนนะที่จริงแผนแบบนี้ ถ้าเกิดเราเจอโค้ชขนาดนี้นะวิธีการที่ที่อิชิตั้งรับ หรือวิธีการของโค้ชเก่งๆเนี่ยก็สามารถใช้ในการต่อสู้ได้นะครับมันมันสามารถใช้ได้ โค้ชอย่างนิชิกายะเนี่ย ผมชื่นชมอย่างหนึ่งคือจังหวะบอลของยูยี่สิบสามดีมาก จังหวะบอลดีมาก ถ้าพูดไปเหมือนเหมือนท่านนั่งนั่งฟังออเคสตราท่านฟังเพลินเลย ท่านฟังเพลินเลยถึงแม้ว่าจะแพ้ท่านก็เพลินนะ รู้สึกว่าเอออยากจะฟังอีกนะ อยากจะฟังอีก นะครับ ทีนี้อยากจะฟังอีกเนี่ยก็หมายความว่าโอเคมันผ่านนะ มันผ่านแล้วมันสามารถต่อยอดเติมนักเตะชั้นยอดเข้ามาอีกนะยูยี่สิบสามอาจจะดึงพีรวัตรฟินบาวมาเพิ่ม หรือดึงนักเตะที่อยู่ใน ที่หนึ่งที่สองที่มีฝีเท้าดีๆนักเตะไทยเข้ามาที่มันมีระดับสูงขึ้นกว่านี้อีก ให้สเกลหนักๆเนี่ยทำให้เราสามารถต่อยอดขึ้นมาหาชุดใหญ่ได้ ทีนี้ยูสิบเจ็ดเราเนี่ยก็ฟังเพลินเหมือนกันนะตอนที่เล่นอยู่กับอาเซียนก็ดูเพลินเหมือนกัน นะครับ แต่คำว่าเพลินในอาเซียนแล้วเนี่ย เราลืมอะไรไปหรือเปล่าครับว่าแข่งแข่งในระดับอาเซียนคัพเนี่ย เราแข่งในเวทีที่อยู่ต่างอำเภออยู่ต่างจังหวัด แต่เนี่ยเรามาขึ้นเวทีระดับเอเชียนะ เราไม่ปรับปรุงวิธีการเล่นเราเลยว่ามันจะสามารถเล่นบนเวทีขนาดใหญ่แบบนี้ได้หรือไม่ จุดนี้ต่างหากครับเป็นเป็นจุดที่ผมคิดว่า เราเราเราควรจะเอาเอามาตรฐานเดียวกันทั้งหมด เล่นวิธีการเดียวนะ ตอนนี้ผมเห็นเห็นชัดเจนว่า ให้ใช้วิธีการให้ใช้จังหวะเล่นแบบนิชิกายะทำทีมยูยี่สิบสามจังหวะนี้แหละครับ และเติมซูเปอร์สตาร์เข้ามาอย่างเอราวันกาดิเย่เติมอย่างนะครับจูดเบลเติมนักเตะเข้ามาเถอะครับ อย่าไปบอกว่าเขาเป็นนักเตะ ลูกครึ่งอะไรเลยเขาเป็นคนไทยเหมือนเรานี่แหละ เราต้องนับถือฝีเท้านับนับถือโปรไฟล์ นับถือระดับบอลให้เขาเข้ามาเถอะครับ เพราะว่านะมันอาจจะดูเหมือนเหมือนเหมือนผมพูดหลายครั้งแล้วเราเหมือนเราดูฝรั่งเนี่ย ฝรั่งมาบ้านเราดูเขาเดินเก้งก้างนะ ดูดูมันไม่เท่เหมือนคนไทยนะ แต่ประสิทธิภาพของเขาสิครับ เราสู้เขาไม่ได้เลย เพราะอะไรครับ เพราะมันอยู่ที่วิธีคิดมันอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ ทำไมแมนนี่ปาเกียวเนี่ยต่อย ต่อยอยู่ เอเชียเราต่อยอยู่ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยต่อยให้ตายก็ไม่เก่งครับ ทำไมเขาไปเจอโค้ชที่สหรัฐอเมริกาแล้วเขาฝึกซ้อมแล้วทำไมเขาสามารถมีมี มีความสามารถต่อยได้ในระดับโลกได้ เพราะว่ามันต่างกันครับ มันต่างกัน คนเขียนโน้ตนะครับ เล่นพิณแล้วก็เพาะแบบพิณแล้วก็ไปเพาะตามต่างอำเภอครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นเวทีใหญ่ระดับเอเชียเราต้องให้คนเขียนตัวโน้ตเป็น นะครับ เล่นแบบวงออเคสตราเป็น จุดนี้นะครับ มันเป็นจุดที่มันไม่ยากมันไม่เปลืองเงินหรอกครับ มันไม่เปลืองตังค์หรอก ถ้าเราทำเป็นนะ แล้วเรามีสายตาแหลมคม ตรงนี้ต่างหากครับที่ผมอยากให้เริ่มต้น เพราะว่าตอนนี้เราช้าไม่ได้แล้วนะครับ ประเทศคู่แข่งเราพัฒนานะครับ ไล่บี้เรามาตลอด แล้วเราจะเสียโอกาสนะ ท่านรู้ไหมครับว่าฟุตบอลทุกวันนี้เขาพัฒนากันปีต่อปี ถ้าเราเสียเวลาเนี่ย นะครับ เราผิดพลาดมาเนี่ย มันไม่ใช่ว่ายูยี่สิบ ยูสิบเจ็ดนะครับ ตกรอบแล้วผมบอกว่ามันผิดพลาดไม่ใช่นะครับ ตาที่ผมมองผมไม่ได้บอกว่าตกรอบผมก็เชียร์นะ อย่างยูยี่สามเนี่ย ถ้าเล่นดีนะเหมือนอิชิเล่นตอนเอ่อเอเชียนคัพเนี่ย ในปีที่แล้วผมก็เชียร์นะครับ ถึงแม้ว่าจะตกรอบ ตกรอบฟุตบอลโลกผมก็เชียร์เพราะผมเห็นว่ามันมีอนาคต แต่ถ้าทั้งตกรอบทั้งทั้งดูแล้วอนาคตมันไม่มีเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะเชียร์ยังไง ได้แต่บอกว่าโอเคนะ ผมพูดเรื่องฟุตบอล ฟุตบอลไทยเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันตกรอบแล้วมันดูไม่มีอนาคต ผมในฐานะที่ผมทำช่องภคินชาแนลผมจะไม่พูดได้ยังไงครับ ผมต้องพูด และส่วนว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่จะฟังหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะผมผมไม่มีหน้าที่จะไปพูดให้ท่านฟังนะ แต่หมายความว่าเราสามารถพูดปรับความเข้าใจเหมือนผมพูดในต้นคลิปว่าเรามาตั้งหลักกันเถอะเพื่อนๆทุกคน เรามาตั้งหลักและดูดูไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลไทย ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไปแบบที่เราไปแบบสนุกพูดกันสนุกในคลิป ฟังกันสนุกไปฟังคลิปไหนก็ได้ครับ ไปดูเรื่องราวอื่นก็ได้ แต่ถ้าเราพูดเรื่องฟุตบอลไทย ผมเชื่อว่ามีหลายๆคน อยากจะฟังในสิ่งที่เป็นเป็นสาระ และรู้ว่าตอนนี้เรากำลังเดินในรูปแบบไหน เรามีปัญหาอุปสรรคอะไร ช่องผมจะทำหน้าที่นี้ครับ ปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นนะครับ ถ้าเราช่วยกันส่งเสียงกันเยอะๆเนี่ย ทุกสิ่งจะต้องรับการแก้ไขเพราะการส่งเสียงของเราไม่ใช่การประท้วง ไม่ใช่การต่อว่า แต่เป็นการส่งเสียงในมุมมองนะครับ ที่เรามองไปแล้วเรารู้สึกอย่างไรนะ เหมือนเรา เอ่อเราต้องร่วมกันเห็นนะว่าทีมไทยเป็นของคนไทยทุกคน การส่งเสียงไปเนี่ยมันสามารถทำได้ครับว่ามันเกิดปัญหาอุปสรรคแบบนี้เราคาดหวังว่าทีมเราจะไปในลักษณะที่ตาม step ตามกาลเวลาของมันที่เราตั้งเป้าไว้ไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เนี่ย ตอนนี้มันมันดูดีหรือไม่ หรือมันกำลังอ่า drop หรือมันกำลังเสียเวลากับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะบอกว่าเรื่องลูกรักนะครับ เรื่อง อาการทำทีมที่ไม่ได้มาตรฐาน ผมสรุปสั้นๆเลยว่ามันเกี่ยวกับเรื่องวิสัยทัศน์มุมมองและความเข้าใจเรื่องฟุตบอลองค์รวมครับ ว่าวิสัยทัศน์ มันยังไม่ได้ ผมถึงบอกว่าอุดมคติมันยังไม่ได้นะจิตวิญญาณมันยังไม่ได้ ผมต้องบอกว่าฟุตบอลมันเป็นมันเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะครับ มันเป็นหลายเรื่องที่เป็นองค์ประกอบกันที่สามารถจะไปได้ มันต้องให้คนที่มีปัญญาและคนที่เขา มองได้ละเอียดลึกซึ้งจริงๆเนี่ย ในการวิเคราะห์เรื่องนี้ และผลที่มันปรากฏออกมาคือฟุตบอลที่เราดูแล้วมันไม่มีจังหวะ ฟุตบอลที่เราเราดูแล้วมันไม่มีอนาคต จุดนี้ต่างหากครับเป็นจุดที่เป็นประเด็นของมันตอนนี้ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับนักเตะนะ นักเตะเนี่ยเขาก็เล่นตามสไตล์เขาคนนี้ก็เล่นดี คนนี้เล่นไม่ดีก็ตามเกรดของเขา มันอยู่ที่เราจะไปหยิบฉวยเอาใครมาเล่นครับ แต่นี่เราตัดนักเตะดีๆออกไปมากนะ ปัญหาของบอลไทยตอนนี้นะ นอกจากจะไปพูดเรื่องไม่มีแรงนะเล่นหลายจังหวะนะ speed บอลไม่ถึงอันนั้นเป็นพื้นๆนะ แต่ปัญหาใหญ่คือ ตัวผู้เล่นของเราเนี่ย นะครับ เราไม่เลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุด และเรามองคาดเคลื่อนนะ และเราทำอะไรที่มันขวางโลกก็คือ เราไม่เอาสิ่งที่ดีที่สุดมามาให้กับแฟนบอลชาวไทย นะครับ ถ้าทีมฟุตบอลไทยเป็นเป็นของคนไทยทุกคน เป็นกีฬามหาชน คนที่บริหารจัดการเรื่องนี้ ท่านมีหน้าที่จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดครับให้ประชาชนไทย และเป็นสิ่งที่มันไม่มีพิษมีภัยและไม่ลัดขั้นตอนด้วย จุดนี้ต่างหากครับที่มันเป็นความบกพร่อง และสิ่งที่มันดีที่สุดมันไม่ใช่แค่นักเตะนะ มันเกี่ยวกับระบบ นะครับ มันเกี่ยวกับอนาคต มันเกี่ยวกับความละเอียดในมุมมองของการทำฟุตบอลนะครับ เพราะว่านะครับถึงแม้ว่าฟุตซอลจะดีขนาดไหนนะ กีฬาประเภทอื่นจะดีขนาดไหนแต่ถ้าฟุตบอลชายไม่ดี หรือหรือมีปัญหามีอุปสรรคเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่าผมมันไม่อยู่ในระดับน่าพอใจครับในฟุตบอลเยาวชนของเราและทีมชุดใหญ่ของเราเนี่ยไม่มีเหตุผลเลยที่เราไม่ดึงตัวนักเตะชั้นนำของโลกมาติดทีมจุดนี้มันเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันร้ายแรงนะเกี่ยวกับอนาคตของทีมชาติไทยที่เราควรจะพูดคุยกันได้ว่ามันผิดปกติจริงๆ แต่นะครับในด้านฝีมือโค้ชในด้าน แนวทางนะผมยอมรับว่าชุดใหญ่กับชุดยูยี่สิบสามผมยอมรับนะ ผมไม่ผ่าน แต่ประเด็นมันคือ ถ้าเราให้นักเตะบางคนในทีมแบกมากเกินไปเนี่ย เราจะเสียนักเตะที่แบกเหล่านั้นซึ่งเป็นนักเตะชั้นยอดนะอย่างสุพนัทเหมือนตาเนี่ยเราจะเสียไประยะยาวเลยนิโก้เนี่ย คำว่าเสียก็หมายความว่าเขาจะมาเสียจังหวะในการเล่นเพราะการแบกทีม ดังนั้นนะครับเราควรจะจัดหานักเตะที่ดีที่สุดของโลกมาร่วมทีมกับเราที่เราสามารถดึงมาได้ และในทีมเยาวชนเราควรจะจัดในรูปแบบเดียวกันถ้าเราจะมองต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องนะโดยเหตุโดยผลหาหาทีมชุดใหญ่เราเนี่ยก็ควรจะใช้ระบบ Japan Way คือใช้โค้ชญี่ปุ่นทั้งทั้งแถวเลย เพราะนะครับโค้ชไทยของเราเนี่ยแต่งตัวโน้ตที่มันเพี้ยนออกไป นะครับและสมาคมฟุตบอลฝ่ายเทคนิคของเราก็อย่าไปหลงทางตามนั้นด้วยจะต้องมองฟุตบอลให้เป็นฟุตบอลสากล นะครับและต้องทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาให้ได้ครับ
รอยยิ้มน้ำตา หยาดเหงื่อความเหนื่อยล้า กำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people. Our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.